ขอบคุณค่ะ ช่วงนี้ติดตามการวิเคราะห์สถานการณ์น้ำกับรองศาสตราจารย์ดรเสรีศุภราทิตย์และคุณดารินคล่องอัคระนะคะ วันนี้ทั้งสองท่านเดินทางไปที่จังหวัดปทุมธานี ไปดูเรื่องของสถานการณ์น้ำที่บริเวณนิคมอุตสาหกรรมนวนครนะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะคุณดารินคะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้ระดับน้ำเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ลดลงเยอะนะคะลดลงประมาณตั้ง1
ค่ะ
เมตรแล้วที่นิคมนี้แต่ว่าข่าวร้ายก็คือว่าน้ำยังสูงอยู่ประมาณสัก1.70 เมตรเซนติเมตรค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
อาจารย์คะสำหรับเรื่องของนิคมอุตสาหกรรมนวนครก็เป็นข่าวดีนะคะ
ครับ
ที่เขากำลังเตรียมที่จะกู้นิคมแห่งนี้เหมือนกัน แต่ว่าระดับน้ำนั้นก็ยังดูว่าสูงอยู่มากทีเดียว
ครับถูกต้องครับ ยังสูงมากครับผม
การกู้นี่จะเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนคะในเวลานี้
ก็ในเรื่องการกู้คิดว่าคงไม่มีปัญหาอะไรนะแต่เพียงแต่ว่าต้องคำนึงถึงว่าการสูบน้ำอย่างมากเนี่ยนะฮะก็คือจะทำให้ระดับน้ำเนี่ยในกับนอกนิคมเนี่ยฮะต้องจัดให้ดีก็คือหมายว่าน้ำระบายไปไม่ทันเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าน้ำทางในกับทางนอกเนี่ยน้ำทางในต่ำกว่าถ้าสูบมากไปคันก็จะรับไม่ไหวอีกเพราะคันมันชุ่มแล้วนะเพราะฉะนั้นก็
ก็อาจจะไหลเข้ามาอีก
ถูกต้องก็อาจจะต้องเลี้ยงไว้บ้างนะฮะเดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์กันนะครับครับผมครับ
ค่ะ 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 ค่ะแต่ก่อนอื่นไปดูทางภาคใต้ก่อนดีไหมคะอาจารย์คะช่วงนี้ฝนตกหนักแล้วก็มีน้ำท่วมกันหลายพื้นที่แล้ว
ครับครับภาคใต้ ฮะ ถูกต้องครับครับภาคจากกรมอุตุนิยมวิทยานะฮะอันนี้เป็นข้อมูลฝนนะฮะเมื่อวันที่21นะฮะเราให้มาดู2วันนะ21 22นะจะเห็นว่าเฉดสีเขียวนี่เป็นเฉดที่ฝนตกหนักประมาณ100มิลลิเมตรนะฮะแน่นอนที่สุดนะฮะ3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะฮะตอนนี้รับผลกระทบนะฮะตอนนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือฝนสะสมนะฮะเราก็มาสะสมดู21ถึง23นะฮะจะเห็นว่าเฉดสีต่างๆเหล่านี้ยังไม่เป็นเฉดสีสีบรรเย็น
ค่ะ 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 ค่ะ
เห็นไหมทางฝั่งประเทศไทยนั่นหมายถึงว่าอะไรหมายถึงว่าโอกาสที่จะเกิดน้ำท่วมกรณีหาดใหญ่อย่างเงี้ยนะยังไม่ถึงจุดนั้นนะฮะเพราะฉะนั้นจุดนี้เองก็คือยังไม่ต้องไปห่วงนะแต่ว่าก็เฝ้าระวังก็คือเฝ้าระวังเหตุการณ์นะถ้าฝนตกหนักอาจจะเป็น3ชั่วโมง6ชั่วโมงอะไรก็ต้องเฝ้าระวังแล้วนะฮะแต่ส่วนใหญ่ฝนตกแค่ประมาณ100ถึง200มิลลิเมตรนะฮะส่วน3 วันนะครับ
ค่ะ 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 นี่เป็นเหตุการณ์ปกติในฤดูฝนของภาคใต้หรือเปล่าคะอาจารย์
ครับปีนี้เนี่ยเมื่อเทียบกับ30ปีที่ผ่านมาเนี่ยฝนอาจจะเพิ่มมากขึ้นประมาณ 20-30% นะฮะปีนี้นะครับของภาคใต้เอง
ถ้าอย่างนั้นต้องเฝ้าระวังเหมือนกับทางด้านบนๆทั้งหมดที่ผ่านมาด้วยนะคะ
ใช่ ใช่ใช่ครับลองดูภาพต่อไปนะแล้ววันอื่นๆเป็นยังไงนะอย่าลืมนะลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือแรงมากนะเพราะฉะนั้นความแรงของตัวนี้จะทำให้น้ำเนี่ยในอ่าวเนี่ยก็มีสูงขึ้นนะโอกาสที่จะ
ค่ะ
น้ำหลากในทุ่งเนี่ยฮะจะไหลลงไปก็ลงไปได้ช้านะเนื่องจากอิทธิพลตัวนี้นะครับอันนี้ก็เป็นส่วนฝนเองเนี่ยฝนอย่าลืมนะฮะว่าฝนเนี่ยเฉดสีแดงนี่หมายว่าโอกาสที่ฝนจะตกก็คือยังคงเป็นภาคใต้ตอนล่างอยู่นั่นเองนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ลองดูภาพถัดไปนะครับ
ค่ะ
วันที่25ก็เช่นกันนะฮะก็ยังภาคใต้ตอนล่างนะฮะอย่างเช่นกันนั่นก็คงต้องเฝ้าระวังต่อไป
ค่ะ ถ้า อย่างนี้ 3จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็คงจะต้องเฝ้าระวังแล้วก็ติดตามสถานการณ์ฝนกันอย่างใกล้ชิดในเวลานี้นะคะ
นะครับ ครับ ครับผมครับครับครับ
ค่ะ คราวนี้ไปดูภาพกันบ้างค่ะที่วันนี้เราสองคนได้ไปในนิคมอุตสาหกรรมนวนครนะคะ
ครับครับ
ภาพแรกที่เห็นก็คือน้ำนั้นยังท่วมขังแล้วก็ส่งกลิ่นเหม็นแล้วนะคะอาจารย์ตอนนี้
ใช่ฮะ ครับครับครับก็บางโรงงานนะฮะก็อาจจะมีของซึ่ง ซึ่งเป็นยังไงฮะของที่หมักไว้อะไรเสียหายนะฮะมันก็อาจจะส่งกลิ่นดูนะฮะ
เสียหาย ค่ะ ก็เห็นภาพคนกู้รถออกมาเพราะว่าเขาเล่าให้ฟังนะคะว่าก่อนหน้านี้นี่น้ำท่วมมิดรถจมหมดเลยมองไม่เห็นแต่ตอนนี้เริ่มเห็นหลังคารถแล้วก็เลยมีความพยายามในการกู้
ครับ ครับ ครับก็ออกมา
ทรัพย์สินออกมาเป็นรถยนต์เป็นมอเตอร์ไซค์และเครื่องจักรด้วย
ครับ ครับแล้วก็มีความพยายามจะสูบน้ำออกมานะฮะที่ทางด้านทิศเหนือนะฮะก็เพื่อให้ลงคลองเชียงรากนะเราก็ไปดูมานะครับ
ค่ะ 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 ค่ะน้ำก็ไหลไปตามคลองเชียงรากนะคะ
จากนี้ที่น้ำที่ไหล ครับผม
ค่ะนอกจากนั้นเราก็ยังเห็นว่าสภาพของโรงงานเสียหายมาก
ฮะ
แต่น้ำก็ลดลงไปเยอะนะคะอาจารย์เท่าที่เห็นภาพนี้
ครับใช่ มองจากคราบน้ำก็ลดลงไปเม็ดหนึ่งได้นะฮะ
ค่ะ
นะครับครับผม
โรงงานต่างๆก็อยากจะกู้สถานการณ์ให้เร็วที่สุดนะคะเพราะหมายถึงว่าแรงงานจะได้กลับมาทำงานด้วย
ครับครับ
มีการสูบน้ำอีกทาง
ครับนี่ทาง
ด้านหนึ่งด้วยนะคะ
ฝั่ งทางรางรถไฟก็มีนะครับครับกันในทางประเด็นนี้เราก็ต้องขอบคุณนะฮะท่านพลตำรวจเอกสมชายวณิชเสนีและท่านรองประธานนิคมอุตสาหกรรมนะก็ได้ให้ความอนุเคราะห์เรื่องเรือนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะได้เข้าไปสำรวจพื้นที่นะคะ
ครับ ครับผม
อาจารย์ดูการระบายน้ำตอนนี้นี่จะมีผลอย่างไรบ้างคะเพราะว่าน้ำยังสูงมากดูแล้วการสูบก็ยังทำได้เต็มที่แล้วหรือยังคะตอนนี้
ครับคือขณะนี้เองเนี่ยผมได้ ปรึกษาหรือหารือกับ ทางกรรมการผู้จัดการนะฮะของนิคมเนี่ยก็
ค่ะ
ปัญหาก็คือประเด็นเดียวเท่านั้นที่เขากังวลก็คือว่าการระบายน้ำหลังจากสูบไปแล้วเนี่ย
อืม
ระบายค่อนข้างจะยากเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์ว่าทำไมถึงยากนะแล้วก็ควรจะแก้ไขยังไง
ค่ะ ค่ะ จากนั้นเราไปที่ประตูน้ำพระอินทร์ด้วยค่ะก็เห็นถึงการระบายน้ำแล้วก็มีประเด็นตรงที่ประตูน้ำพระอินทร์นี้ประตูปิดอยู่แต่ว่าน้ำนั้นข้ามล้นมาเลย
นะครับ ครับ ครับครับก็น้ำก็ยังมีมากอยู่นะฮะทั้งคลอง26เองมาลงมาคลอง1เองนะฮะน้ำก็ยังล้นอยู่นะฮะน้ำก็ยังเติมมาเรื่อยๆนะครับ
ล้นประตูนะคะ ค่ะ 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 ก็ทำให้ประชาชนที่อยู่ด้านท้ายนั้นก็มีน้ำท่วมอยู่ในเวลานี้นะคะ
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะ
นะครับก็ลองมาดูนะฮะภาพแรกจะลองดูนะนิคมอุตสาหกรรมนวนครเนี่ยนะฮะมีพื้นที่ประมาณ
ค่ะ ค่ะ
5,000 ไร่ นะครับเพราะฉะนั้นปริมาณน้ำเนี่ยเราประเมินว่ามีอยู่ประมาณสัก
ค่ะ
17-18 ล้านลูกบาศก์เมตร
อืม
นะฮะในนี้เพราะฉะนั้นการสูบนะฮะนี้เริ่มสูบแล้วนะฮะสถานี P1 ทางด้านทิศเหนือนะฮะ P2 แล้วก็
ค่ะ
P3
ค่ะ
นะฮะทิศเหนือเนี่ย P1 เนี่ยก็พยายามสูบลงคลองเชียงรากน้อยหรือคลองเชียงรากนี่แหละฮะ
สูบ3 จุดเลย ค่ะ ค่ะ
อย่าลืมนะคลองเชียงรากเนี่ยเป็นคลองที่ต่อมาจากคลองระพีพัฒน์นะฮะ
อืม
แล้วก็มีประตูที่จะควบคุมนะฮะลงมาแล้วตรงนี้ก็จะไปลงแม่น้ำเจ้าพระยา นะครับทีนี้ประเด็นก็คืออย่างนี้ครับประเด็นคือว่า
ค่ะ
เดี๋ยวเราก็ไปดูว่าน้ำในคลองเชียงรากน้อยไหลหรือเปล่า
อืม
นะเพราะว่าถ้าสูบมาแล้วไม่ไหลเนี่ยจะมีปัญหากับนิคมเองด้วยเพ
อาจจะย้อนกลับมาอีกนะคะ
ราะอย่างนั้นมันก็ ใช่ใช่มันก็เป็นประเด็นนะฮะส่วนสถานี
อืม ค่ะ
P2 P3 เนี่ยสูบมาแล้วก็สูบลงข้างทางรถไฟนะฮะน้ำก็ไหลมาเพราะฉะนั้นเราก็ไปวัดน้ำนะฮะน้ำไหลมาน้ำเติมมานะฮะก็คือ5ลูกบาศก์เมตรต่อนาทีคือไหลลงไปข้างล่างอันนี้ก็จะไปแถวแถวมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ข้างๆนะฮะแล้วก็หมู่บ้านไวท์เฮาส์แล้วก็ลงไป
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ตลาดหมู่บ้านรัตนโกสินทร์ลงไปคลองรังสิตนั่นเอง
200 ปี อ๋อค่ะ
นะนี่น้ำที่เติมอยู่
แล้วคลองเปรมประชากรเท่าที่เห็นวันนี้ก็ยังคงล้นอยู่นะคะบริเวณนี้
นะครับ ก็ล้นฮะก็ล้นมาทางฝั่งนี้ฮะคลองเปรมก็คือล้นมาทางฝั่งนี้นะฮะก็ยังมีน้ำอยู่นะฮะเราไปดูแล้วก็มีน้ำยังเยอะอยู่นะฮะน้ำทางบนเนี่ยน้ำในทุ่งเนี่ยยังเยอะอยู่
ค่ะ ค่ะ แสดงว่าน้ำยังเติมมาเรื่อยๆนะคะ
ครับน้ำเติมเลยเดี๋ยวลองไปดูภาพถัดไปถึงที่ประตูน้ำฮะ
ค่ะ
ภาพถัดไปครับนะครับประตูน้ำพระอินทราชานะฮะคือประตูนี้นะครับแล้วประตูน้ำคลองหนึ่งคือตรงนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นี่อันเมื่อกี้ที่ผมไปวัดน้ำตรงคลองเชียงรากน้อยคือคลองนี้เองคลองนี้เองเราไปดูแล้วน่าเป็นห่วงมากเลยน้ำไม่ไหลเลย
ค่ะ ใช่ค่ะนิ่งๆเลย
น้ำนิ่ง ขยะวัชพืชเต็มไปหมดเลย
อืม
นะเพราะฉะนั้นประเด็นก็คือว่าสูบน้ำมาคลองนี้น้ำก็จะเทอกลับไปใช่ไหมตอนนี้น้ำนิ่งน้ำเทอกลับไปเพราะฉะนั้น
อืม อืม
น้ำเทอก็คือน้ำเอ่อ
ก็คือ
น้ำไม่ไหลไปในทางนี้
ก็จะล้นเข้าท่วมได้อีก
นะ ครับ ใช่ครับ
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นประเด็นหนึ่งว่า มันมีประตูน้ำหนึ่งนะฮะก็คือหลังของเปรมเนี่ยเพราะฉะนั้นตรงนั้นก็คงต้องใช้เครื่องสูบน้ำช่วยเร่งนิดหนึ่งนะเดี๋ยวนี้ผมก็จะประสานกับทางกรมชลประทานไปว่าประเด็นนี้เป็นประเด็นสำคัญนะไม่อย่างนั้นแล้วนิคมสูบมาแล้วก็จะไหลกลับไปหาเขาเหมือนเดิม
อืม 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 ค่ะ อืม อืมค่ะ
นะครับตอนนี้ส่วนคลองหนึ่งคลองหรือคลอง26นะฮะก็คือคลองหนึ่งนะ
ค่ะ
เราไปวัดดูแล้วโอ้ปรากฏน้ำเยอะมากนะแล้วน้ำไหลเร็วมากนะแสดงให้เห็นว่าหลังจากวังถนนพหลโยธินเนี่ยนะแม้ว่าน้ำจะไม่ล้นถนนพหลโยธินเนี่ยแต่น้ำลอดมานะ
อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ลอดมาแล้วก็เร็วมากนะลอดมาแรงเพราะฉะนั้นน้ำยังเยอะอยู่นะเพราะฉะนั้นผมก็เดี๋ยวผมจะมาวิเคราะห์ดูว่าเราคงจะต้องอดทนละอดทนยังไงนะเดี๋ยวจะมาดูกันน้ำยังเยอะนะฮะน้ำยังผ่านประตูน้ำพระอินทราชาประมาณ 2 บาทวินาทีเพราะฉะนั้นน้ำลงมาคลองหนึ่งก็ประมาณ32เพราะฉะนั้นก็แถวนี้ก็จะท่วมนะที่เราไปดูนะข้างๆก็ท่วมหมดนะฮะเพราะฉะนั้นน้ำตัวนี้เองที่จะต้องไปลงไปทางล่างลงมาคลองรังสิตนะฮะซึ่งคลองสิตจะต้องจำเป็นจะต้องสูบน้ำก็เพราะด้วยน้ำตัวนี้เข้ามาเยอะ
อืม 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 ค่ะ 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 อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ถ้าอย่างนั้นไปดูที่คลองรังสิตกันนะคะว่าสถานการณ์พอรับน้ำมาจากด้านนี้แล้วเป็นอย่างไรภาพถัดไปเลยค่ะ
นะครับ ครับ ครับ
ค่ะ
ครับนะฮะ วันนี้เองนะฮะแม้ว่าน้ำจะลดลงนะฮะระดับน้ำทุกที่จะลดลงประมาณ 3-5 เซนนะฮะแต่ว่าอย่างที่ผมเรียนก็คือว่า
ค่ะ ค่ะ
น้ำเยอะมากนะทางบนนะฮะน้ำ210
อืม
ล้านลูกบาศก์เมตรเนี่ยไม่ใช่210 ล้านแล้วก็หมดนะฮะ
อืม
ก็จะเติมมาอีกน้ำเติมอีกนะทางบนจากแนวถนนพหลโยธินนะน้ำก็ลอดมานะฮะแต่ว่าจะเติมในอัตราที่มันลดลงแค่นั้นเองนะเพราะฉะนั้นเราอาจจะอยู่อย่างนี้ไปนานนะผมก็ไม่แน่ใจเดี๋ยวเราต้องประเมินว่าปีใหม่จะอยู่หรือเปล่านะฮะเพราะว่าเราคิดว่าน้ำจะหมดตอนนั้นช่วงนั้น210
อืม อืม โอ้
ล้านนี่หมดชุดนี้ก็หมดแล้วปรากฏว่าน้ำก็ยังเติมมาอยู่นะฮะวันนี้ไปดูแล้ว
อืม ค่ะ ค่ะก็เลยเพิ่มเข้ามาอีก
ครับเติมมาเรื่อยๆนะฮะเพราะนี้เป็นประเด็นว่า
อืม
คนทางล่างหรือคนทางบนเนี่ยก็คงจะต้องอดทนละนะฮะอดทนยังไงนะฮะเดี๋ยวมาดูนะ
อืม ค่ะ
เมื่อวานนี้ก็มีการ ลื้อคันบิ๊กแบ็กไปตรงนี้นะฮะ
ค่ะ
ก็วันนี้ก็มีทาง ผู้อยู่อาศัยนะฮะในหมู่บ้านการ์เด้นโฮมในชุมชนแอนเนกเองก็บอกว่าน้ำลดลง
ค่ะ
7-10 เซน
ค่ะ
นะก็ชัดเจนว่า อิทธิพลของบิ๊กแบ็กก็มีอิทธิพลกับเขาแน่นอนนะแล้วถามว่าชุมชนทางล่างเนี่ยได้รับผลกระทบมากเท่าไหร่นะฮะเราเคยประเมินว่าเมื่อวานนี้ก็ประมาณ2เซนนะวันนี้เองเนี่ยก็มีเจ้าที่ไปวัดก็ประมาณใกล้ๆเคียงกัน
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
นะเพราะฉะนั้นผมก็เลยอยากจะเรียนให้ไม่ว่าจะชุมชนทางเหนือหรือทางล่างนะทางเหนือเนี่ยเขาท่วม 2-3 เมตรนะทางล่างท่วม40
อืม
เซนเพิ่มอีก 2 เซนไม่เห็นเป็นไรเลยนะมองในแง่ความรุนแรงนะฮะความรุนแรงเนี่ยเพราะฉะนั้นผมคิดว่าคนกรุงเทพเองก็ต้องอดทนนะฮะ
ค่ะ อืม อืม อืม
คนทางเหนือเองเนี่ยท่านลดแล้วท่านก็พอใจในสิ่งที่ได้รับนะฮะน้ำก็จะลดลงไปเรื่อยๆนะฮะผมคิดว่าการคุยกันเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีมาก
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
หรือฝรั่งเขาเรียก risk communication นะฮะ
ค่ะ
ต้องทำความเข้าใจกันก่อนนะฮะว่าจะเกิดอะไรขึ้นผลกระทบจะเป็นยังไงนะ
อืม อืม
อย่าเพิ่งไปใช้อารมณ์นะฮะแล้วก็ปิดถนนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะซึ่งเป็นสิ่งที่ก็อยากจะวิงวอนนะฮะวันนี้ก็มีตัวอย่างข่าวดีอันหนึ่งนะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ทางชุมชน ทาง ศรีกันเมืองเอกแล้วก็ทรงประภานะฮะ
อืม
ดอนเมืองเองเนี่ยวันนี้นัดเจอกันที่แถวแถวแยกศรีสมานนะอันนั้นเป็นสิ่งที่ดีมากเลยคุยกันนะใช้สมองคุยกันนะวันนี้ผมก็เข้าไปร่วมด้วยนะ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ก็มีข้อตกลงต่างๆนานาที่รัฐบาลดำเนินการให้
อืม
นะอย่างนี้ก็เป็นคอมมิชเมนต์นะฮะก็คือว่าเจรจากันด้วยสร้างเพื่องานสร้างสรรค์นะฮะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีก็อยากให้เกิดอย่างนั้นทุกชุมชนนะฮะครับผม
อืม ค่ะ อืม อืมค่ะ
นะครับ
ถ้าอย่างนั้นแล้วเนี่ยตอนนี้เราอาจจะต้องอดทนกับน้ำที่ยังต้องไหลเข้ามาอยู่
ต้องเติมอยู่ครับน้ำต้องเติมมานะ
แล้วเวลาอาจจะยาวนานแต่ทีนี้จะช่วยกันอย่างไรสำหรับคนต้นน้ำและท้ายน้ำในเวลานี้นะคะ
ใช่เป็นไปได้ ใช่ครับครับครับ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์คะสวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
ก็คงน่ากังวลไปอีกนิดนึงค่ะคุณประวินมัยเพราะว่าเท่าที่ไปเห็นเนี่ยต้นน้ำน้ำเยอะจริงๆแล้วก็ยังล้นมาเรื่อยๆแบบนี้นี่คนไทยต้องอดทนมากๆแล้วล่ะค่ะ
ค่ะขอบคุณอาจารย์ขอบคุณคุณดารินในช่วงนี้นะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
คะ